ของหมู่บ้าน มองเห็นหมู่บ้านเบื้องล่างเนี่ย ก็ ริบๆเมื่อคืนเขาเปิดไฟก็ ดูสวยงามอยู่ ตรงนั้นน่าจะเป็นแถว หมู่บ้านที่เราขับขึ้นมานั่นแหละแต่ดูไม่ใหญ่ แต่เขาเปิดไฟเมื่อคืนสวยมันจะเป็นแอ่งคล้ายๆเป็นแอ่งคล้ายๆสมัยเมื่อ พันกว่าปี หรือล้านกว่าปี น่าจะเป็นท้องที่เนี่ยน่าจะเป็นแบบคล้ายๆ ท้องทะเลนะเป็นมหาสมุทรเป็นทะเล พอดูตรงนั้นมันเป็นเว้าขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้เปลือกโลกก็ดันพื้นดินขึ้นมานะฮะพื้นดินขึ้นมา ตรงผาหัวหน้านี่เราไม่ได้ไป ผาหัวหน้าก็ยังไม่ได้ไปเพราะมันต้องเดินเข้าไปอีก จุดชมวิวตรงผาหัวหน้าตรงข้างบนที่เข้าไปแต่ว่า มันจะเป็นชะโงกหินยื่นออกไปแต่เราไม่ได้เข้าไปที่จะเดิน เพราะว่าเช้านี้อากาศเมื่อคืนนี้อากาศนี่ ก็ไม่หนาวนะแต่ว่าลมลมนี่แบบแรงมากเลย ลมแรงมากๆเลยนะฮะ แต่ละคนนี่ก็ โอเคเราได้วิว อยู่ตรงนี้แล้ว <coughs> นะได้วิวตรงนี้แล้วก็พอสมควรอยู่ นะ ผู้คนที่มากางเต็นท์ก็ เยอะพอสมควรค่าบริการเขาคิด อ่ารถค่ารถสามสิบค่ากางเต็นท์นะฮะ แล้วก็คิดเมื่อวานนี่จ่ายไปรู้สึกว่าร้อยสามสิบบาท เดี๋ยวต้องไปดูในบิลว่าค่าอะไรบ้างนะ ที่ร้อยสามสิบบาท ตรงนู้นก็จะเป็นจุดบริการนี่ก็เป็น ทางเดินเข้าไปข้างในนู่น ข้างในนู่นจะมีศูนย์บริการนะ ตรงนี้เป็นที่แบบ รถจอดนะฮะเป็นที่รถจอด บริการอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ที่ตรงนี้กัน เนี่ยข้างบนเดินเข้าไปทางนู้นเข้าไปข้างบน ก็เป็นลานสวยอยู่ตรงนี้ นะ เดี๋ยวก็ ลงไป ให้ดูวิว ตามตามตามทางเนี่ย ก็ดูสวยอยู่นะฮะ ดูสวยอยู่ เดี๋ยวคง จบ สภาพรายงานไว้แค่ตรงนี้ก่อนก็พอโอ้มีเงาของผู้รายงานนะฮะ ผู้รายงาน <laughs> นั่นกำลังถ่ายรูปกำลังถ่ายรูป